นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ตัวแทนสมาคมนักพัฒนาหมู่บ้านแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายฐาวรัตน์ผิวพรรณเลขาธิการสมาคม ได้เผยต่อสื่อมวลชน ในกรณีได้มีการอ้างถึงสมาคมนำตราของธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริมาใช้ ตนขอยืนยันว่าทำถูกต้อง เพราะมีหนังสือแสดงอนุญาตและมีการใช้ทั่วประเทศถึง ห้าสิบเจ็ด จังหวัด ส่วนการถูกพาดพิงการเข้าไปมีส่วนร่วมได้เสียกับการบริหารธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริไม่เป็นความจริง เนื่องจากสมาคมได้ปฏิบัติตามข้อบังคับของสมาคม ข้อ สี่ วัตถุประสงค์ของสมาคมเพื่อ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดเก้า จึงขอชี้แจงต่อผู้เกี่ยวข้องผ่านสื่อมวลชน โดยนายฐาวรัตน์ผิวพรรณเลขาธิการสมาคมกล่าวว่า กรณีร้องเรียนเกี่ยวกับธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริในอำเภอนครไทย แปด สาขา จากที่มีอยู่ สิบ สาขา ตนเห็นว่าอาจเกิดจากคณะกรรมการขาดความรู้ในการแก้ปัญหาการเงิน และอาจมีเงื่อนงำ ทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ตามปกติ เหมือนกับสองสาขาที่ยังดำเนินการได้ถึงปัจจุบัน ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าธนาคารหมู่บ้านสาขาบ้านน้ำทวน ซึ่งมีสมาชิกประมาณ สามพัน คน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนโยบายออมเงินให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก สิบ บาท อัตราปล่อยกู้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบห้า บาท ซึ่งมีส่วนต่างอยู่ที่ ห้า บาท เพื่อไว้เป็นค่าดำเนินงานและเงินปันผล การบริหารงานได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ทำให้การปล่อยกู้ในแต่ละรายเพิ่มมากขึ้น และเริ่มประสบปัญหาจากการค้างจ่ายของลูกหนี้ จากนั้นได้เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้สมาชิกที่กู้เงินไปไม่สามารถนำส่งต้นและดอกเบี้ยได้เป็นจำนวนมากขึ้น ทำให้ผลประกอบการขาดทุนมากกว่าเดิม จึงนำเงินต้นของสมาชิกที่ฝากมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยเงินฝากและเงินปันผล ในอัตราที่สูงต่อเนื่อง ทำให้ทุนเรือนหุ้นขาดหายไป ประกอบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรรมการบางคนได้ลงเล่นการเมืองท้องถิ่น ทำให้เกิดความขัดแย้งแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย และเกิดการยุยงให้ถอนเงินจากธนาคารหมู่บ้านเป็นจำนวนมาก ยิ่งทำให้ธนาคารขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง วันนี้ตนจึงอยากให้สมาชิกที่กู้เงินไปนำเงินมาคืน ถ้าได้คืนมาก็จะเอาไปให้นายทุนรายใหญ่ช่วยกู้ พร้อมทั้งขอลดดอกเบี้ยเงินฝากจาก สิบ บาทเหลือไม่เกิน สามถึงสี่ บาท ก็จะทำให้ระบบการบริหารของธนาคารเดินหน้าต่อไปได้ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา นายสรินทร์ขาวเพชรดีรองเลขาธิการ ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และรับฟังปัญหาในเรื่องร้องเรียนความเสียหายของประชาชน กรณีฝากเงินกับธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริ แล้วเบิกถอนไม่ได้ มีมูลค่าความเสียหายกว่า สามร้อย ล้านบาท ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอนครไทย โดยมีนายสวัยเจริญศรี นายอำเภอนครไทย พันตำรวจเอกสมบูรณ์สีแดง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนครไทย กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้ร่วมชี้แจงต่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ที่เดินทางมาร่วมรับฟังกว่า สามร้อย คน พร้อมฟังปัญหาของชาวบ้านผู้เสียหาย ฝากเงินกับธนาคารหมู่บ้านแต่กลับถอนไม่ได้ สำหรับธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริ ก่อตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ของสมาคมนักพัฒนาหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีสาขาบ้านน้ำทวน หมู่ที่ หก ตำบลนาบัว อำเภอนครไทยเป็นแห่งแรก และขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี จากนั้นขยายไปรวม สิบ แห่งในอำเภอนครไทย ประกอบด้วย สาขาอำเภอนครไทย สาขาบ้านนาบัว สาขาบ้านโนนบึง สาขาบ้านนาเคราะห์ สาขาบ้านน้ำลอม สาขาบ้านไร่พัฒนา สาขาบ้านกกกระบาก สาขาบ้านโคกเนินทอง และสาขาบ้านโนน ตำบลนาบัว
คือเนื่องจากว่าที่อำเภอนครไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีกลุ่มนำร้อง โดยเฉพาะคนที่นำร้องนั้นได้มีปัญหากับกลุ่มเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริของเราที่อำเภอนครไทยแท้จริงแล้วตัวเขาเองไม่ใช่ผู้เสียหายตัวเขาเองคือเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อธนาคารด้วยเพราะว่าพ่อเป็นหนี้อยู่แล้วก็จะดำเนินการในการติดตามหนี้กับตัวพ่อเขาอยู่แต่ตัวลูกไม่ใช่สมาชิกแต่ทำตัวเป็นผู้ เดือดร้อนไปชี้ช่องชักชวนสมาชิก ส่วนมากที่ฝากเงินเข้ามาสร้างความเข้าใจผิดให้กับคณะกรรมการอีกเกือบร้อยท่านของผมในสามตำบลอำเภอนครไทยแท้จริงแล้วโครงการนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เขา ตีแผ่ใน Facebook นะครับซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริอย่างแท้จริงซึ่งเราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตรงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของบ้านเมืองตอนนั้นในฉบับที่ห้า ณ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในฉบับที่สิบสามเข้าฉบับที่สิบสี่แล้วนะครับซึ่งเป็นเวลามาหลายปีนะครับก็ยี่สิบกว่าปีที่เกิดขึ้นในนครไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเราไม่เคยเกิดปัญหาใดเลยนะครับแต่หลังจากที่มีปัญหาเรื่องโควิดแล้วก็เศรษฐกิจมั่งนะก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็มีการเมืองแทรกแซงแล้วก็มีกลุ่มทุนต่างๆแทรกแซงนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือกลุ่มคณะกรรมการบางท่านในสาขาที่มีปัญหาคือ ศูนย์เครือข่าย คือเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริเนี่ยสาขาบ้านนาบัวเนี่ยที่กรรมการแปดคนที่มีปัญหาทำตัวมีปัญหาแล้วเป็นหนี้ไม่อยากจะจ่ายนะครับเลยไป ชี้ช่องชักชวนชี้ช่องให้สมาชิกผู้ฝากเงินมาร้องกรรมการด้วยกันมาฟ้องกรรมการด้วยกันก่อให้เกิดปัญหาทับซ้อนขึ้นมาอีกมากมายนะครับผมเองได้ลงไปในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นมาการทำงานทั้ง สาม ระดับทั้งใต้ดินบนดินแล้วก็ลงไปกินไปนอนและทำงานอยู่ถึงได้รู้ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนและกำลังดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูปัญหาอยู่ อย่างหนักในขณะนี้และก็เป็นการร่วมงานกับทางธนาคารออมสินอย่างแท้จริงครับเพราะนั้นปัญหามันไม่ได้แก้ได้ภายใน สาม วันหรือ ห้า วันหรือ เจ็ด วันหรือ สาม เดือนหรือ เจ็ด เดือนนะครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวกับคนเป็นหมื่นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการอีกทั้งยังมีหนี้ค้างอยู่กับประชาชนตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับนั่นแหละครับเงินที่มันยังถอนไม่ได้เงินที่มันยังหมุนเวียนไม่ได้ในตัวธนาคารนะครับเนี่ยครับคือปัญหาแต่คนไม่เข้าใจในบริบทคิดว่ากรรมการนี้ยักยอกมั่งฉ้อโกงมั่งแท้จริงเราลงไปดูแล้วไม่มีครับทรัพย์สินมีครับโฉนดที่ดินมีครับนะครับเร็วลูกหนี้มีครับค่าใช้จ่ายมีจริงครับค่าตอบแทนกรรมการที่เราจ่ายเป็นโบนัสพิเศษโบนัสอะไรต่างๆมีครับอันนั้นคือเป็นค่าตอบแทนในกรรมการไปแต่กรรมการคนที่จะไม่คิดรับผิดชอบต่อสมาชิกและ เครือข่ายศูนย์เครือข่ายเองเนี่ยก็คือพยายามที่จะสร้างความเข้าใจผิดบิดเบือนให้กับ กลุ่มสมาชิกที่ฝากเงิน ยุนำร้องยุนำฟ้องนะครับนี่คือปัญหาที่เกิด